สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ เป็นวันหยุดเราก็จะเดินทางไปเที่ยวอิตาลีกัน อยู่ติดกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์เราเดินทางขับรถไปเช้าเย็นกลับ ส่วนมากก็จะออกไปเที่ยวอิตาลีบ่อยหน่อย เพราะว่าชอบอาหารการกินหลากหลายดีค่ะ แล้วก็เสื้อผ้าสินค้าอะไรต่างๆ ลดราคาถูกนะคะ ไม่แพงมาก แล้วก็เหมาะกับเราได้ไง ตอบโจทย์ทุกอย่างค่ะ เวลาไปถึงอิตาลีครบจบในหนึ่งวันเลยนะคะสำหรับเราเนาะชอบในการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ เที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศที่สวิตยังเห็นหิมะอยู่ตรงภูเขาอยู่เลยนะคะ มีลมหนาวๆอยู่นะ พอข้ามฝั่งถึงอิตาลีร้อนอากาศดี ถึงเที่ยงพอดีเดี๋ยวหาอะไรง่ายๆ กินรองท้องกันก่อนที่จะไปซื้อของนะคะ อันนี้เป็นไก่ทอดแล้วก็เป็นหัวหอมใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นของแฟนนะ เป็นเนื้อ เนื้อกับผัก อืม กินไอติม อร่อย น้ำพุ สวยงามมาก ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะที่มาสถานที่ตรงเนี้ยค่ะ เป็นสถานที่แหล่งช้อปปิ้งก็คือเหมือนเป็นถนนคนเดินเลยนะ มีร้านค้าสองฝั่งข้างทางของเราอ่ะ เราก็เดินตรงกลางนะคะ เดินยาวไปเลย แล้วเขาก็จะมีที่จอดรถให้กว้างมากนะคะ เราก็เดินเลือกซื้อของหันซ้ายหันขวา เดินตรงกลางแล้วก็หันซ้ายทีขวาที เพราะว่าร้านเขาจะอยู่สองฝั่งข้างทางของเราเลยนะ เขาก็จะมีศูนย์อาหารเยอะเลยนะคะ ให้เราเลือกซื้อเลือกกิน คนเยอะมากแล้วก็สินค้าลดราคาเยอะมากเลยนะคะ ทะเลนะคะ เรามาหยุดอยู่ที่ทะเลยามเย็นกัน วันนี้เรามาเที่ยวที่ประเทศ Italy นะคะ วันนี้ ซื้อของกินข้าวกินไอติมเสร็จแล้ว เราก็มาหยุดอยู่ที่ทะเล เรามานั่งชมทะเล สวยๆยามเย็นกัน ห้ามให้อาหารนก เขาก็จะเขียนติดไป ตอนเย็นแล้วนะคะ ทุ่มหนึ่งละ ตอนนี้หน้าร้อนเนาะ ถ้าทุ่มหนึ่งแล้วอะ มันจะข้ามช้าไง แดดร้อนมากๆ ดู บรรยากาศ บรรยากาศยามเย็น นู่นรถจอดเต็มไปหมดเลยนะคะ มาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะ แต่ว่าเวลาเราเห็นอากาศอย่างเงี้ย เหมือนมีแดดอยู่ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนตอนเนี้ยนะคะ ก็จะมืดช้าหน่อย วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมแล้วนะคะ พศสองพันยี่สิบห้า นะคะ อืม บรรยากาศตอนเย็นนะ คนเขาแบบมาจอดรถกันเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เป็นสวนสาธารณะนี่แหละ ที่อยู่ติดกับทะเลสาบ คนเขาก็เดินแล้วก็ออกกำลังกายด้วย บรรยากาศยามเย็นมานั่งเล่นที่ทะเลสาบกัน เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยเราก็ไปเดินเล่น ไปเดินซื้อของแล้วก็ไปกินข้าวกินไอติมมาหยุดพักอยู่ที่ทะเลสาบก่อนที่จะขับรถกลับบ้านค่ะ ช่วงเนี้ยมันมันมืดช้าก็เลยแบบได้เที่ยวหลายที่หน่อยกว่าจะมืดอ่ะ นู่นบรรยากาศ ร้อนนะคะ อันนี้ดื่มน้ำผลไม้ปั่น นี่ก็ดื่มสไปซ์เหมือนเดิม เซเว่นอัพ สวยมาก สวยน่ากินนะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาหยุดอยู่ที่ทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบ Italy เป็นวันหยุดแล้วค่ะ ตอนนี้เพิ่งก็มีวันหยุดพักร้อนแล้วนะคะ ก็เลยมาเที่ยวที่ประเทศ Italy ก่อน พอเรามีวันหยุดหลายๆวันอ่ะ เราก็ไปนู่นไปนี่ได้เรื่อยๆ ร้อนนะคะ อย่างร้อนเลย บรรยากาศตอนทุ่มกว่า ทะเลสาบตรงนี้เพิ่งก็เป็นครั้งแรกนะคะที่มา STRESA ร้อน เมื่อเช้าเนี่ยก็ไปนู่น ไปซื้อของ กินไอติมไปสองถ้วยแล้วค่ะวันนี้ คนเยอะๆนะคะ สวยงามมากทะเล แดดก็ยังดีอยู่เลยนะนั่นนะ แดดร้อน ข้างล่างเขาก็จะนอนอาบแดดกันด้วย กุหลาบสวยๆ <laughs> กุหลาบสวยงามมาก กุหลาบอย่างสวยเลยนะคะ โน่นเราก็จะเห็นทะเลสาบด้วย แล้วเราก็จะเห็นดอกไม้ด้วย โน่นนะคะ STRESA พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ก็ยังไม่ตกดินนะคะ เราก็ยังอยู่ที่ทะเลสาบอยู่ แดดแรงมากๆเลยนะคะ ดูสิเรือ เขาก็ขับเรือ แล้วก็จะมีผู้โดยสารนั่งอยู่ในเรือ ชมบรรยากาศ ของที่ซื้อได้ก็จะประมาณนี้